Fed ปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปิดโอกาสปรับขึ้นต่อเนื่อง เมตาประกาศผลประกอบการดีกว่าคาดพร้อมดันรีลชนะ TikTok Samsung เปิดตัวมือถือพับได้ Generation ห้า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมเรื่องการลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทยนะครับก็สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Big Event นะครับก็หนึ่งในสามนะการประชุมธนาคารกลางนะฮะในของยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับก็จะเมื่อคืนจะเป็นของสหรัฐนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยนะฮะจะเป็นของ อี ซี บี ของธนาคารกลางยุโรปแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็น ขออภัยฮะวันวันเอ่อ ใช่สิใช่สิวันวันนี้วันนี้เป็นของยุโรปตอนเย็นนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับจะเป็นของ บี โอ เจ ของฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมก็เมื่อคืนผ่านไปแล้วนะครับผมตัวของ Fed เนี่ยก็ปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่ตลาดคาดนะก็ตามที่ตลาดคาดก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยคาดกันว่าขึ้น ศูนย์จุดสองห้า นะครับแต่จริงๆถ้าย้อนกลับไปตอนก่อนนั้นเนี่ยตลาดก็ยังตลาดก็ยังงงๆอยู่เลยนะเพราะรอบที่แล้วเนี่ยนะครับ Fed คงดอกเบี้ยไว้นะครับตอนที่คง ตอนที่แกคงเนี่ยแกแล้วแกก็ประกาศว่าเดี๋ยวปีนี้จะขึ้นดอกเบี้ยต่ออีกสองครั้งนะครับผมตลาดก็งงๆว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะก็พอมาก่อนหน้าการประชุมเนี่ยนะครับไปฟังโทนของกรรมการหลายๆท่านมาเนี่ยนะฮะก็ตลาดก็มองเป็นเสียงเดียวกันว่าก็น่าจะขึ้นอีกสักครั้งนึงแหละก็คือครั้งนี้นะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประเด็นที่สุดท้ายแล้ว Fed เนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาดแหละแต่สิ่งที่ตลาดมองต่อก็คือเอ๊ะตัว message เนี่ย ที่ส่งมาเนี่ยนะครับมันมันเปลี่ยนไปไหมนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็คือเอ่อถ้าเราไปนั่งดูสิ่งที่มัน statement ที่ที่มันออกมาเมื่อคืนเนี่ยนะครับมันก็เอ่อก็มีนักข่าวท่านหนึ่งนะใช้ใช้คำเปรียบเปรยเหมือนแบบว่านี่เอ่อตัวของ การที่มาพยายามหาว่า Fed เนี่ยมี message อะไรที่มันเปลี่ยนไปนะในการแถลงการรอบนี้เนี่ยมันเหมือนการแบบว่ารีดเลือดจากหินนะของไทยเราก็ต้องเป็นแบบว่ารีดเลือดจากปูอะไรอย่างงี้ถูกไหมฮะก็ก็คือมันไม่พยายามจะไม่บอกอะไรเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวของการประชุมรอบที่ผ่านมานะครับก็เลยทำให้ตลาดเมื่อคืนนี้ทางฝั่งสหรัฐก็เลยนิ่งๆนะฮะจริงๆหลังจากที่ตอนแรกประกาศแล้วขึ้นบทดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาดปั๊บตอนแรกตลาดเด้งขึ้นก่อนนะครับผมก็ก็ก็ขึ้นดอกเบี้ยตามที่คาดไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยกว่าที่คาดนะครับแต่ประเด็นก็คือพอขึ้นไปแล้วปั๊บนะแล้ว statement มันออกมาแบบโทนเดิมคือเหมือนก๊อปปี้เดือนที่แล้วเอามาวางเลยนะฮะแบบว่ายังอยากจะขึ้นดอกเบี้ยต่ออะไรอย่างเงี้ยเงินเฟ้อลงแล้วแต่ว่ายังไม่ไม่ไม่ยังห่างไกลจากเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยไม่เสียไม่เสียเดิมเลยตลาดก็เลยกลับมาที่เดิมเพราะตลาดก็จะงงๆหน่อยว่าเอ้ยไม่ message จะไม่ dovish หน่อยเหรอนะยังส่ง message เดิมเหมือนเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วคงและ message ออกมาใน hawkish นะเดือนนี้ พลิกกลับมาขึ้นดอกเบี้ยต่อนะแต่ message คล้ายๆเดิมเลยเอ๊ยยังไงเนี่ยมันจะมันจะยังไงนะก็ตลาดก็เลยขึ้นแล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับผมก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอย่างเมื่อคืนก็ปิดไป นิ่งๆนะบวกขึ้นไปแล้วกลับมากลับมาปิดตลาดแฟลตนะครับก็ลด ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวโจนส์เนี่ยนะบวกเล็กน้อยบวก ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ NASDAQ ก็ลบเล็กน้อยลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ เอ่อตลาดก็คงเป็นสภาวะอึมครึมแบบนี้นะก็จะยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันจะไปทางไหนดีนะครับผมและประเด็นก็คือการประชุม Fed รอบถัดไปนะนู่น เดือนกันยายนนู่นอีกสองเดือนนะก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขเงินเฟ้ออะไรออกมาให้อีกอีกสองเดือนเนี่ยนะกว่าที่ Fed เขาจะประชุมนะครับผมก็เอ่อถ้า next event จริงๆเนี่ยจะมีการประชุมนะครับผมกลุ่ม ของธนาคารกลางโลกเนี่ยนะครับที่เอ่อที่เรารู้จักกันในชื่อแจ็คสันโฮนะครับก็จะเป็นเดือนหน้านะครับเดือนหน้าก็จะมีขั้นนะเดือนหน้าก็จะเอ่อมีแจ็คสันโฮมีการประชุมเอ่อมีการประชุมแล้วก็ตัวของทาง Fed นะฮะก็ต้องออกไปแถลงแหละเอานโยบายการเงินของสหรัฐนะครับก็อาจจะมีเดือนหน้าให้ตามไกลๆไว้ก่อนนะครับแล้วของจริงอีกทีก็เดือนกันยายนก็น่าจะเป็นสองเดือนที่ตลาดก็จะลอยๆหน่อยว่าจะยังไงดีนะจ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 ะขึ้นไม่ขึ้นจะโทนไหนนะครับ ฝั่งของยุโรปนะครับผมก็ตลาดก็เก็งกันว่าไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่นะก็น่าจะขายไว้ก่อนว่าดอกเบี้ยขึ้นนะครับน่าจะขึ้นเพราะนั้นก็เดี๋ยววันนี้นะครับถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นตามคาดเดี๋ยวตลาดก็น่าจะ back กลับมาแหละนะครับผมว่าตอนนี้ก็ทุกคนก็เก็งไว้ในเชิงลบไว้ก่อนแหละว่าเดี๋ยวขึ้นดอกเบี้ยมันก็ไม่ดีถูกไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยว fact ออกมาถ้ามันไม่ได้มากกว่าที่คาดตลาดก็น่าจะ recover ก็เป็นสไตล์ประมาณนี้นะตลาดหุ้นนะครับ Stoxx หกร้อยเมื่อวานนี้ก็เลยติดลบไปเล็กน้อยลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี ศูนย์ฝรั่งเศสก็ลบไป หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดัคของเยอรมันก็ลบ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฝั่งของเอเชียนิ่งๆนะไม่ค่อยมีอะไรฝั่งเอเชียก็รอดูท่าท่าทีนะของของประเทศของฝั่งสหรัฐยุโรปญี่ปุ่นในวันนี้ในในในสัปดาห์นี้นะครับก็นิ่งๆหน่อยนะฮะนิกกี้สองสองห้านะครับก็ลบไป ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ไอ สามร้อย ลบ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับฮั่งเซ็งลบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เซ็นเซ็กบวก ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เซ็ตนะฮะลบ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจ ซี ไอ อินโดเนี่ยบวก ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวียดนามนะแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยบวก ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ฝั่งของเอเชียเราประกาศงบส่วนใหญ่จะประกาศงบช้าด้วยนะของสหรัฐยุโรปเขาประกาศกันไล่กันมาสองอาทิตย์แล้วเนาะแล้วก็มีข่าวอัปเดตมาเรื่อยๆนะเอ่อวันนี้ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังในส่วนของเมตานะครับก็เอเชียยังไม่ค่อยประกาศงบด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะนิ่งๆหน่อยก็รอฟังสหรัฐนี่มีทั้งประกาศงบดอกเบี้ยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับก็ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดที่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับหรือว่าลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทองคำน้ำมันไม่ขยับเลยนะมี big event เมื่อคืนนี้แต่ว่าค่อนข้างจะนิ่งนะนักลงทุนค่อนข้างจะแบบรอดูดีกว่านะ message Fed นี่มัน ดูไม่ค่อยมีเปลี่ยนแปลงขนาดอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะดอกเบี้ยขึ้นก็จริงนะแต่ตัวของพันธบัตรเนี่ยนะครับนิ่งสนิทไม่ขยับเลยนะครับผมก็แปลว่าตลาดไม่ได้ยังงงแหละคาร์หนึ่งก็คืองงอีก part หนึ่งก็คือก็ขึ้นดอกเบี้ยตามคาดนะครับไม่ได้มีอะไรต้องเรียกก็พันธบัตรสองปีปิดที่ สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะหรือว่าลดลงเล็กน้อยด้วยซ้ำนะที่ดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยจริงยิวมันควรจะเด้งขึ้นเนาะนะแต่ตลาดบอกว่าก็ขึ้นตามคาดนะครับลดไปสอง basis point นะครับพันธบัตรสิบปีนะครับปิดที่ สาม จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลบลงไป หนึ่ง basis point เท่านั้นเองนะครับก็สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนไม่ได้มีอะไรนอกจากไอ้ตัวดอกเบี้ยนี่แหละนะสหรัฐก็ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดนะครับก็มาอยู่จาก ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นก็จะมีแบบยอดขายบ้านใหม่นะครับที่ออกมาก็ต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะนะก็ยอดขายบ้านนักเศรษฐศาสตร์คาดไว้ เจ็ดแสนสองหมื่น นะออกมาจริงก็เป็น หกแสนเก้าหมื่น นะครับก็น้อยกว่าคาดเล็กน้อยนะครับมียอดการอนุมัตินะครับเอ่อเอ่อก่อสร้างใหม่นะครับผมก็ตามคาดนะครับผมก็ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านนะครับล้านเอ่อ น่าจะหน่วยรู้สึกจะเป็นใบอนุญาตนะนะครับผมก็ก็ ก็ตามตามคาดนะครับก็ไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็มาที่ไฮไลท์ประจำเมื่อคืนนี้นะครับก็ Fed เนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ยไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ขึ้นเนี่ยมันขึ้นตามคาดแหละนะแต่ว่าสิ่งที่เราตามกันเนี่ยนะครับคือ message นะฮะว่ามันจะจะจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ เอ่อตัวของเอ่อหลังการประชุมนะว่าแล้วอะไรอย่างนี้จะเอาอะไรต่อนะครับผมก็สำหรับ key message หลักๆเนี่ยนะครับก็ยังเป็นภาพที่อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้น session ว่ามันพูดคล้ายๆเดิมเลยแล้วก็ message อะไรที่มันอัปเดตใหม่เนี่ยมีค่อนข้างที่จะน้อยนะนะครับก็ Fed ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะจาก ห้าจุดสองห้า มาเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากที่รอบที่แล้วหยุดไปเนาะนะหยุดไปนะครับผมประเด็นก็คือเอ่อตัวของไม่ Fed เนี่ยไม่ได้พูดเลย นะว่าต่อไปเนี่ยจะขึ้นหรือจะลงหรือว่าจะยังไงจะเร่งจะจะกลับไปจุดห้า จุดเจ็ดห้าอะไรอีกไหมหรือว่าจะจะโฮอะไรไม่พูดเลยเลยนะครับก็พูดแค่ว่าการประชุมรอบถัดไปเดือนกันยายนเนี่ยจะเป็น data dependent ก็คืออยู่ที่ว่าเงินเฟ้อตัวเลขเศรษฐกิจเป็นยังไงนะครับในในช่วงสองเดือนเนี่ยมันก็จะต้องมีตัวเลขเดือนเจ็ดเดือนแปดก่อนเนาะก่อนที่จะเกิดการประชุมเดือนเก้านะครับผมก็มาเงียบสนิทนะแบบแบบว่าแทบจะไม่พยายามไม่ส่งสัญญาณอะไรเลยนะครับก็ Fed ก็พูดเล็กน้อยถึงเรื่องเงินเฟ้อว่าเอ้ยจริงๆเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนที่ออกมาเนี่ยมันก็ดีนะนะกันชะลอตัวลงดีแหละนะครับแต่นะพูดเหมือนเดิมเลยก็ดีที่เงินเฟ้อชะลอลงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเป้า สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับเพราะนั้นว่า message ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับก็ที่มีเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยก็จะเป็นตัวเลขของตัวเลขเศรษฐกิจเนาะก็ Fed ธนาคารกลางสหรัฐเขาก็พูดว่าเฮ้ยตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆอ่ะดีมากนะนะครับแล้วก็คิดว่าขอเปลี่ยนแล้วกันนะคือการประชุมเดือนที่แล้วเนี่ยนะ Fed บอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยออกมาเป็นลักษณะ modest นะ modest ก็คือแบบก็โอเคอ่ะคือก็ดีเหมือนกันนะดีเล็กน้อยนะเปลี่ยนจาก modest เป็น moderate moderate คือเอ่อเติบโตในระดับปานกลางแล้วจากแบบเล็กน้อยก็เป็นปานกลางนะครับก็แปลว่าเศรษฐกิจดูเหมือนจะให้ภาพที่ดีมากขึ้นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยคือ Fed บอกว่าที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจบอกว่าน่าจะไม่เกิด recession แล้วอ้าวโหขนาดนี้เลยนะที่ปรึกษานะครับแต่แน่นอนว่า Fed Fed พูดไงฮะ Fed พูดเหมือนเดิมให้แล้วเลยบอกว่าเขาไม่เชื่อ <laughs> กรรมการนะไม่เชื่อคือตัวเองมีที่ปรึกษานะทางด้านเศรษฐกิจที่ปรึกษาที่ปรึกษาบอกว่าไม่น่าจะเกิด recession และเศรษฐกิจน่าจะแค่ตึงๆเฉยๆแล้วกรรมการ Fed ก็บอกว่าไม่เชื่อเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็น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  key message หลักๆนะครับก็เลยทำให้ตลาดหุ้นก็ขึ้นขึ้นลงๆนะผันผวนระหว่างวันก็ยังงงๆนิดหน่อยว่า มันยังไงล่ะเนี่ยนะครับผมก็ก็จะเป็น message หลักๆที่ ส่งออกมานะครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจคือภาพนี้ครับภาพนี้เนี่ยจะเป็นของทางบูมเบิร์กเขาทำเอาไว้ก็คือเขาไปนับคำ <laughs> นับคำใน statement ถ้อยแถลงของ Fed เนี่ยนะครับว่ามันมีถ้อยคำที่แบบเชิง hawkish อย่างเช่นกลัวเงินเฟ้อขึ้นมากอันนี้เขาเรียก hawkish เนาะกลัวเงินเฟ้อขึ้นมากมัน hawkish ก็จะนำไปสู่การขึ้นดอกเบี้ยหรือโทน dovish นะโทน dovish ก็คือเออเศรษฐกิจไม่ดีเลยนะครับผมเอ่อดูแล้วดอกเบี้ยน่าจะต้องคงหน่อยนะเราระมัดระวังอะไรพวกนี้เขาเรียกว่าโทน dovish คือโทนที่จะลดดอกเบี้ยนะครับผมก็ในกราฟวันนี้ก็ไปนับคำมานับคำมาจริงๆอ่ะถ้านับคำกันจริงๆเนี่ยนะครับโทนข้างล่างมันเยอะกว่านะโทนที่มัน hawkish มันน้อยลงนะมันน้อยลงเรื่อยๆนะครับซึ่งจริงๆก็ก็เป็นสิ่งที่ดีแหละนะครับว่าตัว message ที่ที่พยายามจะพูดออกมาจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อบอกว่าเอ๊ยยังไม่แน่นะจะอาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่อในช่วงการประชุมที่เหลือของปีแต่ว่าไอ้ wording ที่มันเป็นโทน hawkish เนี่ยมันน้อยลงที่บอกกลัวกลัวกลัวอะไรพวกนี้นะครับมันมีโทนที่น้อยลงนะครับผมก็ก็น่าจะ ไม่น่าจะไม่ได้หลุดจากมุมมองของเราเนาะนะของบลจ. Eastspring เราที่เรามองว่าจริงๆ Fed เขารู้ Fed เขาเห็นแล้วว่าตัวเลขมันชะลอนะเศรษฐกิจมันชะลอเงินเฟ้อมันชะลอแต่ว่าก็ยังจำเป็นที่จะต้องขู่ๆไว้ก่อนนะดอกเบี้ยก็อาจจะต้องขึ้นไปก่อนนะเอาชัวร์เอาชัวร์นะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเงินเฟ้อกลับมาแล้วแย่เลยนะครับก็คงเป็นในมุมมองเดิมนะครับของเรื่องของสหรัฐเราคงมองเหมือนเดิมนะอย่างที่เราเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ว่าสำหรับตัวมุมมองการลงทุนในฝั่งหุ้นสหรัฐนะครับผมเราก็มองเป็นลักษณะของการ buy on dip นะเราก็มองว่า Fed เนี่ยยังขู่ยังไงก็ต้องขู่ต่อนะครับพอขู่แบบนี้ปั๊บตลาดจะหุ้นจะขึ้นเนี่ยมันก็ได้ไม่สุดนะครับผมแล้วก็ตัวของการประชุมนี้ก็ถือว่ายังล้อไปกับสิ่งที่มุมมองของเรานะครับแล้วเราคงมุมมองเดิมเนาะก็เป็นลักษณะของการ buy on dip ถามว่าชอบไหมชอบนะนะเฟสท้ายๆของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็นขาลงเนี่ยยังไงก็ต้องมีติดพอร์ตแต่ประเด็นก็คือราคาที่จะเข้าเนี่ยอาจจะเลือกนิดนึงนะวันนี้อาจจะเป็นลักษณะของการ buy on dip นะครับกองที่เราแนะนำก็ตอนนี้เราแนะนำครบ shelf นะสำหรับตัวของหุ้นสหรัฐหุ้นโลกนะครับก็เราแนะนำตั้งแต่ growth จ๋าๆอย่างเช่น U เอ่อ อี เอส ยู เอส Tech นะครับที่เป็น Tech สหรัฐ พี แอล อาร์ เราก็แนะนำ จี ซี จี นะครับ Global Capital Growth ที่เป็นหุ้น growth ทั่วโลกอ่าก็เราก็แนะนำแล้วก็ จี คิว จี เนาะ Global Quality Growth ที่เป็นเอียงเรียกว่าเอียงทาง growth นะฮะแต่ว่ามีพวก blend มีพวก value ผสมอยู่ด้วยก็เราเชียร์หมดเลยนะครับเรามองว่าสามารถลงทุนได้ครบทั้งแผงไม่จะเอ่อไม่เหมือนต้นปีนะถ้าตอนต้นปีเนี่ยของ Eastspring เรามองว่าขอ growth เพียวๆก่อนนะจัด growth หนักๆก่อนนะพอมาตอนนี้ปั๊บเราบอกว่าจริงๆกระจายกระจายหน่อยน่าจะดีแต่เป็นลักษณะของการ buy on dip นะครับผมอ่ะ โอเคก็จบไปไฮไลท์ใหญ่นะครับผมก็เล็กๆน้อยๆอีกสักสองเรื่องแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีตัวของ Meta นะครับผมเฟซหรือว่า Facebook นี่แหละก็ผลประกอบการดีกว่าคาดนะครับหุ้นก็ปรับตัวขึ้นเนาะก็เอ่อบางกองของเราก็มีถือบ้างนะแต่หลังๆไม่ค่อยเห็นแล้วนะไม่ค่อยเห็นใครถือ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  Facebook สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอ่ะสุดท้ายผลประกอบการมันออกมาดีกว่าคาดแล้วก็ประเด็นก็คือไอ้ตัวที่ยังไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่คือตัว Threads เนาะ Threads ก็คือตัวที่เขาออกมาใหม่แล้วก็เอามาจะมาสู้กับ Twitter ของคุณ ของ Elon Musk เนี่ยที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น X แล้วนะ เจาะตัวนั้นยังไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่ยังยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับแต่ประเด็นคือไอ้ตัวที่มันเป็นตัว Reels นะครับที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับที่เอามาสู้ TikTok เนี่ยนะครับประเด็นคือรายได้มันเริ่มมายอดผู้ใช้งานมันเริ่มมากที่เออมันเริ่มดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ Meta ก็บอกอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพุ่งไปทางนี้ก่อนนะไอ้ตัว Reels เนี่ยนะแข่งกับ TikTok ก่อนแล้วกันนะครับแต่ตัว Threads ที่จะเอาไปแข่ง Twitter เนี่ยเปิดไว้ก่อนนะครับให้ค่อยๆพัฒนามันไปนะครับผมก็เป็นแนวโน้มที่ดีกับตัวของสร้าง sentiment ที่ดีให้กับหุ้น tech เช่นเดียวกันนะก็งบออกมาดีสำหรับตัว Facebook แล้วประเด็นคือ Facebook มันจะอยู่ในแก๊งโซเชียลมีเดียเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ หุ้น tech สหรัฐเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคือกลุ่ม ไอ ที นะครับ ไอ ที อย่างพวกที่มันเป็นฮาร์ดแวร์ tech เนาะ Apple Microsoft อะไรพวกนี้นะครับกับพวก tech แก๊งที่สองคือแก๊งโซเชียลมีเดียนะแบบ Facebook Twitter อะไรพวกนี้ก่อนหน้านี้ไอ้พวก ไอ ที ไปดีมาก Apple Microsoft Amazon ดอท คอม อะไรไปดีแต่ว่าไอ้ที่ไม่ดีคือโซเชียลมีเดียเนาะ Facebook Twitter อะไรพวกนี้ไม่ค่อยดีนะครับก็ถ้างบอันนี้ตัวแทนของกลุ่มที่ไม่ดีเนี่ยงบมันออกมาดีแล้วนะครับก็น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกกับ tech โดยภาพรวมมันก็จะได้วิ่งไปตามกันนะครับผมอ่ะก็สุดท้ายประจำวันนี้นะครับก็มีตัวของ Samsung นะครับก็เปิดตัวมือถือเอ่อ Galaxy Z นะครับ Z Fold Generation ห้า นะครับก็เป็นมือถือพับได้ก็เอ่อเปิดตัว Generation ห้า ก็ค่อนข้างจะว้าวเนาะก็เอ่อน่าจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้นะครับก็เอ่อเท่าที่ดูเนี่ยนะครับ เอ่อส่วนใหญ่คนชอบนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวเทคโนโลยีข้างในอาจจะยังไม่ค่อยมีใหม่เนาะแต่ว่าเอ่อตัวของเรียกว่าฟีเจอร์และกันฟีเจอร์เนี่ยนะครับมันดูสะดวกมากขึ้นก็ตัวเนี้ยตัวจอเนี่ยกางออกมาคือถ้าเป็นเอ่อก่อนหน้านี้นะครับไอ้ตัว Fold ก่อนหน้านี้กางออกมาปั๊บมันยังไม่เหลี่ยมนะแต่รอบนี้ก็เหมือนขยายจอหน่อยก็คือพับกางปึ๊บออกมาปั๊บเป็นสี่เหลี่ยมแบบจัตุรัสเลยนะหน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมก็พับกลับมาปั๊บก็เป็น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 โครงมือถือเหมือนเดิมนะครับก็เอ่อยาว หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม กางออกมาแล้วเหลี่ยมมากขึ้นนะครับผมก็น่าใช้งานเรื่องทำเหมือนกับกางมาก็จะเหมือนเป็นแท็บเล็ตมากขึ้นเนาะมันก็มันก็จะตรงใจคนที่แบบมาถือมือถือเครื่องนึงแท็บเล็ตเครื่องนึง Fold รุ่นที่แล้วกางออกมาก็ไม่เหลี่ยมไม่สะใจไม่เหลี่ยมเท่าไหร่นะครับก็อันนี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็ประเด็นคือมีจอเอ่อนอกจากจะมีจอเปิดออกมามีจอแล้วใช่ไหมพับปั๊บมีจออีกใหญ่ๆครึ่งหนึ่งนะ อยู่บนข้างบนด้วยนะผมก็เอาสะดวกแหละแบบพับแล้วยังมีจอ display ข้างบนอีกนะฮะก็ดูเหมือนจะมีฟีเจอร์อะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้เพื่อเพื่อเน้นความสะดวกเนาะเทคโนโลยีอาจจะยังไม่มีใหม่นะแต่ว่าความสะดวกเนี่ยเอามาแข่ง Apple นะครับว่าเรามีฟีเจอร์ต่างๆเล็กๆน้อยๆที่มันมันมันสะดวกมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จิปาถะก็จะมีอะไรพวกนี้ที่มันแบบหน้าจอชัดขึ้นมีอะไรเร็วขึ้นอะไรพวกนี้ที่มันจิปาถะแหละว่าน่าจะตรงใจเน้นเน้นว่าตรงใจผู้บริโภคนะไม่ได้เน้นว่ามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะครับผมก็น่าจะกระตุ้นยอดขาย Samsung นะ Samsung นี้ก็เอ่อกองทุนหลายๆกองของเรานะกองทุนฝั่งที่กองทุนหุ้นเอเชียของเราก็เป็นเราก็ชอบนะกองทุนอย่างเอเชียของเราก็จะมี ที เอ็ม บี เอ จี โอ เอฟ นะครับก็จะเป็นกองหนึ่งที่ลงทุนในหุ้นเอเชียก็ ก็ชอบนะชอบผู้จัดการลงทุนของเราก็ชอบในส่วนของตัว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 หุ้น Samsung เช่นเดียวกันนะครับอ่ะก็น่าจะเป็นข่าวหลักๆนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ You Need to Know วันนี้นะครับก็พรุ่งนี้วันหยุดนะก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ